ทรสาคร เอ้าไม่ใช่สำนักงานใหญ่เหรอ โอ้สำนักงานใหญ่นั้นมันเป็นที่ทำงานของผู้ใหญ่ครับอาจารย์ แต่จะให้ไปเทศน์อยู่ที่สมุทรสาครครับ เอาแล้วไหมล่ะ รับนิมนต์แล้วก็ต้องไปใช่ไหม อาตมาก็ไป ก็เตรียมสื่อเตรียมอะไรไปเยอะมาก คือเวลาอาตมาบรรยายที่กรุงเทพจะมีแต่คนรู้จักอาตมาใช่ไหม พอไปที่โน่นเนี่ยทุกคนก็จะทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่ในโรงงานแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะ อาตมาภาพไปถึงไม่มีใครตื่นเต้นสักคน <laughs> ไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์หรอกเพราะทำโอทีตลอดไง ใช่ไหมไม่ค่อยได้ดู ผิดกับที่กรุงเทพมากอาตมาภาพเดินเข้าไปนี่บางที ตัวลอยตลอดเลยเดินบนพรมแดงพอตรงนั้นอาตมาภาพเดินเข้าโรงงานไป ไม่มีคนสักคนในห้องประชุมนะ และห้องประชุมที่ว่าก็คือโรงอาหาร เวลาบรรยายก็คือเที่ยงถึงบ่ายโมงซึ่งเป็นเวลาที่พนักงานออกมากินข้าว สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงกริ่งดังพนักงานทุกคนก็มานั่งกินข้าวเสียงคุยกันดังจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งโอ้โห ยิ่งกว่าตลาดแตกอะคุณโยม อาตมาก็เป็นพระตัวเล็กๆขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบน ทุกแห่งนะเวลาอาตมาภาพขึ้นไปถ้าเป็นที่ที่รู้จักนะเขาจะนิ่ง เกรงในรัศมีเรา ที่นั่นอาตมาภาพขึ้นไปนั่งนิ่ง ข้างล่างมันกินข้าวกันอยู่ เสียงถ้วยจานชามกระทบกันนะพันกว่าคนนะคุณโยมนะ แล้วมีหนุ่มสาวคนหนึ่งหันมามองบนเวทีเธอพระมาทำไม โอ้โหเจ็บปวดในหัวใจ พระมาทำไม ถามมาได้ไง ฉันรับนิมนต์ล่วงหน้า3 เดือน แล้วคู่นี้มันถามว่าฉันมาทำไม เราก็เลยใช้ไม้เด็ดของเราเลยนะฮะ อาตมาก็มีไม้เด็ดถ้าเจอคนเยอะๆแล้วเอาไม่อยู่นะ อาตมามีไม้เด็ดของอาตมา อาตมาจะเอาระฆังขึ้นมาเคาะ เนี่ย เสียงดังมากใช่ไหม เจอระฆังฉันละเสร็จนะเคาะเลย ทุกคนนะที่กำลังทานข้าวอยู่หันมามองพระเป็นตาเดียว สักพักหนึ่งมีคนยกมือ หลวงพ่อคิดว่าที่นี่เป็นวัดหรือไงครับ โอ้โห เจอของแข็ง สงสัยหัวหน้าสหภาพ ปกติมันสะกดคนอยู่ทุกงานนะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรเด็กหมื่นคนนะอาตมาเคาะทีเดียวนิ่งเลยนะ ที่นั่นพออาตมาเคาะปุ๊บหันมามองอาตมาภาพด้วยความสมเพช โอ้โห แต่อาตมาเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะ แม้สถานการณ์จะลบมาโดยตลอดนะ คือได้ไปบรรยายก็ไปบรรยายที่โรงงาน2ต่างจังหวัด3เวลาที่พนักงานทานข้าว4มีแต่นายเท่านั้นที่ปลื้มเรา พนักงานแทบไม่รู้จักเพราะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมเวลาดูทีวีก็แทบไม่มี ทำไงต่อล่ะพูดไปพูดไปสักพักหนึ่งไมค์ลอยเนี่ยเสียงหาย ไมค์ลอยเนี่ยแต่มาภาพไม่แนะนำให้ใช้นะ งานสำคัญสำคัญทุกครั้งเสียงมันขาด พอไมค์ลอยขาดปุ๊บ ทำไงล่ะพนักงานข้างล่างก็กินข้าวแข่งกันอยู่แล้วอ่ะ นะบงแบงบงแบงเสียงยิ่งขาด หัวหน้าฝ่ายบุคคลบอกว่าพระอาจารย์รอแป๊บหนึ่งผมเตรียมสำรองไว้แล้วครับ วิ่งก็ไปในโกดัง กลับออกมานะ ถือโทรโข่งมาเลย คุณโยมเชื่อไหม วันนั้นเป็นวันที่อาตมาภาพรู้สึกว่า งานนี้นะเขาเอาพระระดับแม่ทัพนะ เอาพระระดับแม่ทัพ มาหัดทำสวนครัว มันคนละเรื่องเลยอะ เอาโทรโข่งมา แต่อาตมาเป็นคนมองโลกในแง่บวก ยังไงเราต้องรักษามาตรฐานในการเทศของเรา ก้มหน้าก้มตาเทศ สักพักหนึ่งโทรโข่งเอาไม่อยู่ก็เลยบอกว่า จากนี้ไปอาตมาภาพจะเปิดรายการโทรทัศน์ ให้พวกเราดูพร้อมกัน นี่ ลูกศิษย์ก็เอาแผ่นใส่เข้าไป ขึ้นจอมีแต่ภาพว่างเปล่า นี่ยังดีนะขึ้นจอแล้วมีแต่ภาพว่างเปล่านะ ถ้าขึ้นจอแล้วมีเป็นหนังโป๊เนี่ย เหมือนที่ปีหนึ่งที่โผล่มาในโทรทัศน์วงจรปิดในสนามบินน่ะ นะพนักงานเอาแผ่นหนังโป๊ใส่ เราได้ดูกันทั้งสนามบินเลย ลูกศิษย์มาบอกอาตมาว่า แผ่นที่เตรียมไว้อยู่ที่โต๊ะทำงานพระอาจารย์ แผ่นที่หยิบมาผิดครับ คุณโยมเชื่อไหม วันนั้นเป็นวันที่อาตมาภาพได้เรียนรู้ที่จะใช้การมองโลกในแง่บวก คือสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ย เป็นลบทั้งนั้น วิธีสุดท้ายทำยังไง อาตมาก็บอกว่าพวกเราทุกคน คงจะทำงานหนัก เราน่าจะมาพักใจกันบ้างไหม เชิญทุกคนหลับตา ปิดปากวางช้อน นั่งสมาธิ ปรากฏว่าได้ผลนะคุณโยมนะ พอรู้ว่ามาถูกทาง เอาละเว้ยฉันจะเอาคืน เอาเลย20 นาที ให้มันรู้สมั่ง สุดท้ายนะ วันนั้นอาตมาภาพเลยแสดงธรรมเรื่องความเงียบ คือให้นั่งสมาธิอย่างเดียว กลับมานะฮะ ฝ่ายบุคคลยังโทรมาบอกว่าวันนี้พระอาจารย์เทศดีมาก แต่ถามว่าอาตมาเข็ดไหม คำตอบคือไม่เข็ด ไม่เข็ด เพราะอะไร อาตมาเป็นคนมองโลกในแง่บวก อาตมาบอกตัวเองว่าวันหนึ่งข้างหน้าฉันจะต้องเจอสถานการณ์ที่หนักหนาสาหัสกว่านี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์ที่ฉันได้เจอ มันจะทำให้ฉันมีประสบการณ์ในชีวิตเพิ่มขึ้น เห็นหรือยัง ถ้ามองในแง่ลบนะ อาตมาภาพจะบอกตัวเองว่า ตั้งแต่บัดนี้สืบไป ถ้าเจ้าของโรงงานมานิมนต์ข้าพเจ้าจะไม่ไป ถ้ามองในแง่ลบ ไม่ไป แต่ถ้ามองในแง่บวก อาตมาภาพถือว่านั่นก็คือ บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของอาตมา ครั้งหนึ่งพระอาจารย์พระยอมท่านเล่าว่า มีคนโยมคนหนึ่งมานิมนต์ท่านไปแสดงธรรมในงานพระราชทานเพลิงศพ ทีนี้พอรถมารับแล้ว ก่อนจะไปถึงงานพระราชทานเพลิงศพรถติด พระอาจารย์พยอมไปถึงวัดเวลา 4:30 น. องคมนตรีจะนำไฟพระราชทานมาประมาณ 5 โมง พอพระอาจารย์พยอมไปถึงวัด 4:30 น.ไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตา ขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ ให้ศีลได้3 ข้อ มัคคนายกมากระซิบพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ ไม่ต้องเทศแล้วครับ ไฟมาแล้วครับ องคมนตรีมาครับไฟก็มาพอดี ไฟมาแล้วยังไง ไฟมาก็ได้เวลาเผาสิครับ เอ้า แล้วแกนิมนต์ฉันมาทำไม นิมนต์มาแล้วไม่เทศเนี่ย ตั้งแต่นั้นพระอาจารย์พระยอมบอกว่าถ้ามีงานพระราชทานเพลิงศพมานิมนต์ท่านไปท่านไม่ไปเพราะอะไรไปแล้วไม่ได้เทศ ไปกลัวไปเจอไฟพระราชทานเพลิง เห็นไหม ถ้าเรามองในแง่ลบ เราจะสูญเสียโอกาสดีๆมากมาย ในชีวิตนะ แต่ถ้าคุณโยมมองในแง่บวก สิ่งดีๆในชีวิตมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาเช่นสมมติวันนี้เรามานั่งฟังตรงนี้นะ หลายคนอาจจะรู้สึกร้อน ใช่ไหม หลายคนอาจจะรู้สึกร้อน ถ้ามองในแง่ลบเราก็จะรู้สึกว่า โอ้โห ทำไมชีวิตฉันนะ ต้องมานั่งฟังพระตอนเย็นๆหิวก็หิว คิดถึงบ้านก็คิด แล้วร้อนก็ร้อน ง่วงก็ง่วง นี่ก็คิดในแง่ลบอยากจะลุกหนี และถ้าคุณกำลังคิดจะลุกหนีนะ อาตมาจะเทศยาวขึ้นเรื่อยๆเพราะอาตมาภาพคิดในแง่บวก